สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะนครฮีลใจเช้านี้อยู่กับยุ้ยชมัยพรเหมประเสริฐค่ะ พูดถึงในเรื่องของความยั่งยืนเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมคะการที่จะทำให้หลาย ๆ อย่างนั้น เกิดความยั่งยืนได้ในภาพรวมเราเห็นเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน สิ่งสำคัญคือเราไม่สามารถขับเคลื่อนด้วยคนเดียวได้ค่ะ เราต้องขับเคลื่อนด้วยเครือข่ายคนที่มีเป้าหมายมีอุดมการณ์เดียวกัน เพื่อที่จะให้เรื่องของการดำเนินงานนั้นไปในทิศทางเดียวกัน และทำให้เห็นภาพใหญ่ที่ประสบความสำเร็จได้ค่ะพูดถึงนะคะคุณผู้ชมอย่างการรวมกลุ่มกันของทางมหาวิทยาลัยกับเครือข่ายมหาวิทยาลัยยั่งยืน นี่คือพลังของการศึกษาเพื่อการพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม ทั้งหมดนี้ไปด้วยกันได้อย่างไร ช่วงนี้ยุ้ยอยู่กับทั้งสี่ท่านที่จะมาร่วมพูดคุยกัน ทั้งในแง่มุมของเรื่องในการหารือต่างๆ ความร่วมมือกับแต่ละมหาวิทยาลัยร่วมถึงน้องๆที่เข้าร่วมเครือข่ายนี้ด้วยนะคะต้อนรับทั้งสี่ท่านกับเรานะคะ ท่านแรกค่ะ ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์รัชดา รัชชชมพูนิตนะคะ รองประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยยั่งยืนแห่งประเทศไทย และรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตและพัฒนาอย่างยั่งยืนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ท่านต่อมานะคะ รองศาสตราจารย์ดรจิมาสอนลำผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตและพัฒนาอย่างยั่งยืนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านต่อมาค่ะน้องใบตองค่ะ วิชยาดารัตนางนิสิตคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และ เอส ดี จี Ambassador และน้องอาปอค่ะ ปุรชัยเอการัมคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี จะมาพูดคุยถึงโครงการแล้วก็ความสำเร็จต่างๆที่เกิดขึ้น รวมถึงวิธีที่มหาวิทยาลัยและเยาวชนสามารถร่วมมือกันสร้างความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้สวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ
สวัสดีครับคุณยุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยถามทางรองรัชชก่อนถามรองแปงก่อนเลยค่ะ
ครับผม
เรื่องของเครือข่ายยุ้ยก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเอ้าเครือข่ายมหาวิทยาลัยเนี่ยจริงๆอ่ะเรา ถือว่าก็เหมือนกับหลายๆประเทศในทั่วโลกที่มีโมเดลในลักษณะนี้
ฮะ ใช่ครับ
แล้วไม่ได้เพิ่งทำมาปีสองปีทำมาแล้วเป็นสิบปีเล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นหน่อยค่ะ
ครับ คือจริงๆในเครือข่ายในระดับมหาวิทยาลัยในระดับสถาบันการศึกษามันจะมีอยู่หลายลักษณะมากแต่ว่าในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความยั่งยืนที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยนะฮะมันก็เป็นคงเป็นที่มาในเรื่องของบริบทของโลกอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องสังคมที่มันจะต้องมีการส่งต่อ
ค่ะ
สังคมดีๆโลกใบดีๆของเราแบบนี้ส่งต่อให้น้องๆในเจเนอเรชันต่อไปได้เป็นอย่างดีความเป็นมาของเครือข่ายตรงนี้มันเริ่มต้นมาประมาณสิบปีแล้วเริ่มต้นจากที่มีผู้บริหารหลายๆมหาวิทยาลัยนะจะมีตั้งแต่ท่านมหิมหิดลนะท่านรองกิติกรท่านรองเอกชัยจากมชท่านรองบุญชัยนะครับจากจุฬานะครับท่านอาจารย์สุชาดาจากทางมจทหรือว่าพระจอมเกล้าบางมดธนบุรีของเรานี้นะฮะก็มารวมตัวกันได้ได้มีโอกาสไปเจอกันในการประชุมวิชาการในระดับนานาชาติที่ฮ่องกง
อืม ค่ะ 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 อืม
ไอเอส ซี เอ็น International Sustainable Network แล้วก็คุยคุยกันว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เขามีระดับเครือข่ายระดับนี้ในระดับนานาชาติเลยเมืองไทยยังไม่มีเลยนะทำไมเราไม่มารวมตัวกัน
อืม ค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนในระดับสถาบันการศึกษาในระดับน้องๆนิสิตนักศึกษาในประเทศไทย แล้วก็ต่อเนื่องยาวนานมาจนถึงปัจจุบันเลยครับ จากจุดเริ่มต้นในปีนั้นนะฮะปี
ค่ะ
ห้าแปด
อืม
มี co-founder อยู่ สิบหก สถาบัน
ค่ะ
ปัจจุบันตอนนี้มีอยู่ประมาณ หกสิบสอง สถาบันแล้วครับคุณยุ้ย
โอ้โฮ ขึ้นมาเพิ่มเยอะมาก ๆในช่วงระยะเวลา
ครับผม
สิบปีที่ผ่านมา
สิบปีเอง
แต่ว่าตอนแรกเนี่ยในลักษณะของความร่วมมือตอนแรกก็จะรวมกันจากมหาวิทยาลัยที่
ครับผม
โอเค อาจจะมีความรู้จักหรือมีความเชื่อมโยงกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ คุ้นเคยกันนะครับ
อืม ค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ค่อย ๆ ขยายเครือข่ายออกไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ใช่ครับ
เอาจากภาพในวันนั้นจนมาถึงสิ่งสำคัญเลยยุ้ยว่าก็คือในแต่ละมหาวิทยาลัยอะ ยุ้ยว่าวัตถุดิบหรือสิ่งที่มีของแต่ละพื้นที่
ใช่
มันไม่เหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
มีการคุยกันยังไงเรื่องของการตีโจทย์ตรงนี้คะ
คือในส่วนของเวทีที่เป็นมอยั่งยืนของเราเนี่ยมันจะมีกิจกรรมหลักๆเลยก็คือการประชุมสัญจร
ค่ะ
แล้วก็การประชุมใหญ่ประจำปี
อืม
ซึ่งคอนเทนต์หลักๆก็จะมีในเรื่องของการ sharing best practice จากมหาวิทยาลัยต่างๆ เรื่องราวดีๆทางความยั่งยืน เรื่องราวดีๆของน้องๆนิสิตนักศึกษาเหล่านี้นะฮะมาพูดคุยกันเป็นประจำประมาณสักสามเดือนเราจะเจอกันทีหนึ่ง แล้วพอจากหลังจากนั้นก็จะมีการประชุมใหญ่ประจำปี
อืม ค่ะ
ซึ่งในส่วนของการประชุมใหญ่ประจำปีเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการแลกเปลี่ยนประสบการณ์มีการประกวดผลงานจากสถาบันการศึกษา ประกวดผลงานจากน้องๆ มันก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ทุกๆมหาวิทยาลัยเนี่ยพยายาม formulate กิจกรรมต่างๆเหล่านี้เพื่อมาสอดคล้องกับในเครือข่ายมอยั่งยืน แล้วที่สำคัญก็คือผลงานเหล่านี้มันก็จะถูกส่งต่อไปในงานประกวดในเครือข่ายระดับเอเชีย
ค่ะ อ๋อ
ในระดับนานาชาติส่งต่อไปเรื่อย
ทีนี้ธีมในแต่ละปีหรือว่าการดำเนินนโยบาย อย่างเช่นอย่างในบ้านเราอะต้องมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจใช่ไหมคะปีเท่านั้นเท่านี้ต้องมีเหมือนกันไหมคะ
ๆครับผม ฮะฮะฮะ ใช่ครับ คือจริงๆในธีมเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามตามประเด็น ซึ่งอันนี้ต้องขอโยงไปที่อีกประเด็นหนึ่ง ในเครือข่ายมอยั่งยืนของเราเนี่ยมันจะมีความเชื่อมโยงกับการจัด ranking หรือว่าการจัดอันดับมหาวิทยาลัยสีเขียว ก็คือ ยูไอ
อ๋อ
Green Metric ซึ่งอันนี้ก็จะมีหลายๆสถาบันเนี่ยเข้ามา
ค่ะ
submit ส่งผลงานกันอย่างต่อเนื่องเกษตรมจทพวกนี้ก็ส่งมาตลอดเวลา อันนี้ก็เป็น ranking อีก ranking หนึ่งที่สถาบันการศึกษาก็จะต้องมีการมีการจัดอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการศึกษาการวิจัยของเราเนี่ยจะเรื่องของกายภาพสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นหลัก
ค่ะ อ่ะก็จะทำในแต่ละมุมที่ตนเองมีว่ากันอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเรียนถามอาจารย์จิมาเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรื่องของการนำในภาคส่วนนี้บทบาทของสถาบันการศึกษาในการขับเคลื่อนเรื่องของความยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อมให้กับน้องๆนิสิตนักศึกษา
ค่ะ
เอาอย่างนิสิตเกษตรเนี่ยแต่ละคนอยู่ต่างพื้นที่กันใช่ไหมคะ มุมมองในแต่ละการมองในสิ่งแวดล้อมมันก็แตกต่างกันออกไป คณะนี้อาจจะให้ความสำคัญมากหน่อย คณะนี้อาจจะให้อีกมุมหนึ่ง
อืม
ใช่ค่ะ
มีมีเรื่องการดำเนินงานยังไงคะ
จริงๆ อย่างที่ท่านอาจารย์รชตพูดนะคะก็คือก็คือเรามี ranking ในเรื่องของความยั่งยืนนะคะ อย่างอันนึงเนี่ยก็คือ ยู ไอ Green Matrix นะคะซึ่งไม่อยากจะขิงว่าเกษตรศาสตร์ได้อันดับหนึ่งของประเทศไทย
สี่
ค่ะ
นะคะ
ปีซ้อน สี่ปีซ้อน
อืม มงมง
ศิษย์ศิษย์เก่าคุณภูมิใจนะฮะ
มงสี่ปีติดอ่า
มงสี่ปีติด
อ่า
โอเค
นะฮะ
ทีนี้ในโจทย์เนี่ยเขามีหกด้าน
ค่ะ
นะคะเขามีหกด้านด้านการจัดการน้ำการจัดการของเสีย
อืม
การขนส่งเป็นยังไงในมหาวิทยาลัยโครงสร้างพื้นฐานเป็นอย่างไร
พลังงาน
อืม
อ่าแล้วก็เรื่องพลังงานเพราะฉะนั้นเนี่ย
การศึกษาหลักสูตรต่างๆครับ
เกษตรเนี่ยอะไรที่ขาดนะคะเราก็จัดให้มันมีขึ้นมาเพราะพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยก็กลายเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศไทยใน ยู ไอ Green Matrix ทีนี้โจทย์เนี้ยทำให้เราสามารถที่จะคุยกับน้องๆนิสิตนักศึกษาได้ว่าเนี่ยหกด้านเนี้ยเรามีอะไรเรามาช่วยกัน
อืม
นะคะแล้วก็เราก็พัฒนานะคะมีแพลตฟอร์มด้านความยั่งยืนขึ้นมาน้องๆอยากทำโครงการอะไรเนี่ยขออนุมัติแบบออนไลน์ได้นะคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันตัดทอนเรื่องเกี่ยวกับระบบเกี่ยวกับกระดาษออกไปนะคะพอมีโครงการเยอะๆเนี่ยสโมสรชมรมต่างๆเขาก็กระเตื้องที่จะ
อืม อ๋อ
เข้ามามีส่วนร่วม
ทำ
ค่ะ
กิจกรรมเหล่านี้
พอมันมีงานประกวดมีอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็ทำให้เด็กที่สนใจเข้ามาเข้าร่วมกันมากขึ้น
ค่ะ
อ่ามันกระตุ้นแล้วก็สร้างความรับรู้เหมือน
นะครับ
เหมือนเป็นกุศโลบายใช้
ใช่ครับ
ใช
กิจกรรม่ดึงเด็กๆเข้ามา
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ทุกอย่างที่เป็นวิถีของน้องนิสิตนักศึกษาเนี่ยนอกห้องเรียนก็ทำงานได้นะคะอย่างเรามีหอข้างในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จัดให้มันเป็น
อืม
เค ยู Green Dorm
อืม
นะคะมีกิจกรรมอยากจะปลูกผักได้นะคะปลูกกันจนเอาไปเอาไปเสริมที่ร้านอาหารแถวเกษตรนวมินทร์ได้เอางี้ดีกว่า
อ
ร้านดัง
นะคะ
ืม
เลยนะฮะเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
ค่ะ
นี่ที่เอามาโชว์
นี่ค่ะ
มามอบให้ทางรายการเลยนะฮะ
ค่ะ อันนี้ถือว่า
สวนเกษตรเด็กหอฮะ
เอ่อ ถือว่าทางอาจารย์รัชชพูดแล้วนะคะ ว่าอันนี้เนี่ยมอบให้ทางรายการ แต่อันนี้คือสวนเกษตรที่เกิดขึ้นก็คือเป็นผลผลิตที่เกิดขึ้นจริง
อยู่ในหอพักของเราเอง
หยุด
ถั่วงอกงอกจริงๆ
ถั่วงอกจริงๆมีโรงปลูกเพาะถั่วงอกแล้วตอนนี้
ค่ะ มาจากมา ไม่ใช่เลยค่ะ ยุ้ยตกใจคือสมัยเรียนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวคุณผู้ชมจะถามว่าทำไมชมัยพรเพิ่งมารู้เรื่องนี้ คือโครงการเขาเพิ่งมีมาสิบปีนะคะ
<laughs>
ชมัยพรเรียนจบมาจะยี่สิบปีแล้วนะคะเอานับอายุกันไม่ถูกเลยแต่ทีนี้ดูผลผลิตที่มันเกิดขึ้นนะคะ
อ๋อโอเคโอเค <laughs>
คือตอนสมัยเรียนนะคุณผู้ชมมันก็จะมีหอในเนาะ
ครับ
ค่ะ
เวลาที่เวลาที่เดินผ่านออกไปใช้พื้นที่ตรงนั้นเหรอคะ
ใช้พื้นที่ตรงนั้นเลยครับ
ใช้พื้นที่ตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้ต้องการพื้นที่เยอะ
อืม
เยอะแยะมากมาย
เป็นสิบสิบไร่อะไร
อืม
ค่ะ
นะคะเพียงแต่ว่าเราทำด้วยใจนะคะมีทั้งนิสิตมีทั้งพี่ๆบุคลากรเนี่ยมาช่วยกันทำ
อืมศิษย์เก่าด้วย ศิษย์เก่าก็มา
ค่ะ อืม
ให้ความรู้
แล้วก็ มีกิจกรรมอีกหลากหลายหนึ่งในนั้นน่ะก็คือสิ่งที่เราชวนน้องๆมาคุยด้วยนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Sustainable Ambassador
อืม
อืม
เงี้ยค่ะเพิ่งมีเป็นปีแรกแล้วก็ก่อนหน้านี้เรามีประกวดนะคะ
ค่ะ
โครงการดีๆ บุคลากรทำ น้องๆนิสิตทำ ไม่ว่าจะเป็นโครงงานหรือสโมสรชุมนุม เอามาประกวดได้
อ๋อ
การประกวดนี่ไม่ใช่ขี้อวดหรือว่าขี้โม้ แต่ว่ามันเป็นการบอกให้คนรู้ว่าเราทำอันนี้นะ เรามีตั้งสี่วิทยาเขต เพราะฉะนั้น
อืม
เราก็เลยได้ community ของคนที่หัวใจเดียวกันนะคะ เป็น Green Green Blood Green Heart แบบที่มจธมีเช่นเดียวกัน
อ๋อ โอ้เพราะฉะนั้นในการขับเคลื่อนเนี่ยคือขับเคลื่อนกันไปในทุกวิทยาเขต
ใช่ครับ
ต้อง
ถูกไหมคะ ต้องไปในทิศทางเดียวกัน และในทุกๆการดำเนินงานก็ต้องมีการพูดคุยสอบถามถึงความต้องการของตัวน้องๆเองด้วย
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ว่าอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยมองเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ให้เด็กๆเข้ามามีส่วนร่วมในทุกกระบวนการ
อืม ใช่ครับ
งั้นต้องถาม เอสดี
อืม
จี Ambassador ค่ะ ดิฉันภูมิใจมากคณะเดียวกัน <laughs> รุ่นน้องคณะสังคมศาสตร์ค่ะ น้องใบตองนะคะใบตองทำไมถึงมาเข้าร่วมในโครงการนี้ได้คะ
จริงๆต้องเกริ่นก่อนว่าตัวของหนูอะค่ะเพิ่งมาสนใจเรื่องนี้อย่างจริงจังเมื่อตุลาคมปีที่แล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูได้รับโอกาสค่ะในการแข่งขันประกวดสุนทรพจน์ระดับเยาวชนของงาน Sustainability Expo ค่ะจริงๆตอนแรกหนูก็เคยได้ยินมาบ้างแต่ว่าตัวเราอาจจะไม่ค่อยได้ลงลึกขนาดนั้นแต่ว่าพอเราได้ประกวดอะค่ะช่วงที่เราต้องหาข้อมูลเหมือนตัวเราอินไปกับตรงนั้นมากขึ้นใช่
เริ่มอินเริ่มอินเออ
อื
เราเห็นถึงปัญหาจริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบอยู่ใกล้ตัวมากๆทำให้หนูอะค่ะก็สนใจเรื่องความยั่งยืนต่อมาเรื่อยๆค่ะทีนี้หนูก็เลยเห็นประเอ่อประกาศเนาะว่ามีการแข่งขัน
ม
Sustainable Ambassador หนูก็เลยอยากลองดูค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าตำแหน่งตรงนี้ค่ะสามารถที่จะเป็นกระบอกเสียงแล้วก็สร้างความตระหนักรู้ให้กับเยาวชนหรือว่าคนทั่วไป
อืม
อันนี้คัดในระดับมหาวิทยาลัยก่อน
ได้ค่ะ
อื
แล้วก็
ใช่ค่ะ
ม
ส่งต่อไปเวทีของเครือข่ายหมอยั่งยืน
อ๋อเพราะว่าในในทั้งหมดในแต่ละสถาบันก็จะต้องส่งตัวแทนมาประกวดกันอยู่ดี
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะซึ่งใบตองแบบคุยแล้วแบบตอบดีมากเลยงั้นพี่ถามเลยมุมมองของใบตองความยั่งยืนนิสิตเราจะเข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการนี้ได้อย่างไรเพราะคนส่วนใหญ่ต้องบอกว่าอย่างเช่นสิ่งแวดล้อมคุณต้องเริ่มทำตั้งแต่ในระดับบุคคลถูก
อืม
อืมใช่ค่ะ
ไหมระดับบุคคลระดับบ้านแต่ถ้าเกิดในภาคของการที่เราเป็นนิสิตเนี่ยทำได้ยังไงบ้าง
จริงๆเอ่อถ้าในเรื่องของการเป็นนิสิตอะค่ะจริงๆมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืนอยู่แล้วค่ะก็จะมีนโยบายมีประกาศอะไรมากมายยกตัวอย่างเอ่อนโยบายนะคะก็ความเป็นกลางทางคาร์บอนที่จะภายในปี
อืม
สองพันสามสิบห้า ค่ะก็จะทำให้สำเร็จเพื่อช่วยแก้วิกฤตการณ์เกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศค่ะซึ่งในส่วนของนิสิตเนี่ยซึ่งในส่วนของนิสิตอาจจะไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมมากในกระบวนการตรงนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้ค่ะก็คือการสร้างความตระหนักรู้แล้วก็การศึกษาให้กับนิสิตหรือว่าเยาวชนทั่วไปค่ะก็จริงๆหนูอยากยกตัวอย่างง่ายๆมากเลยว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้บ้างสมมุติว่าการแปรงฟันนะคะถ้าแปรงฟันให้ถูกวิธีอะค่ะจริงๆเราสามารถประหยัดน้ำได้เลยถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ลิตรอะค่ะต่อหนึ่งครั้ง
อื ม
ถ้าตรงนี้ค่ะนิสิตทุกคนรู้หรือว่าทุกเยาวชนทั่วไปทุกคนรู้อย่างน้อยหนึ่งร้อยคนนะคะวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถประหยัดน้ำไปได้ถึง สามพัน ลิตรแล้ว
อืม
ซึ่งปัญหาก็คือเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างว่าไอ้จุดพวกเอ่อการเรียนรู้วิธีต่างๆอะไรแบบ
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆแบบนี้
นี้ค่ะใช่ค่ะ
อา
อืม
วิธีแบบนี้เราจะมีวิธีไหนได้บ้างซึ่งจริงๆมันมีอีกมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการแยกขยะการแปรงฟันให้ถูกวิธีล้างมือให้ถูกวิธีมีเยอะแยะมากมายค่ะ
ค่ะ ล้างให้ถูกวิธีนะที่นี้เนี่ยไม่ใช่ได้ในแง่ของสุขอนามัยอย่างเดียวแต่หมายความถึงเรื่องของการประหยัดน้ำด้วยถูกไหมที่เรา
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ
สามารถทำได้ในทุกมุมเราสามารถนำเรื่องสิ่งแวดล้อมและค่วามยั่งยืนเข้าไปได้ทั้งหมดเลย
ใช
ผสมผสานไปในชีวิตประจำวัน
ค่ะนะคะ
อืม
เอาขออนุญาตถามทางมจทบ้างค่ะอาปออาปอต้องถามก่อนเลยมจทหูเกษตรขิงมาเยอะมากเลย
ครับ
มจทเป็นอย่างไรบ้างเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ในส่วนของมจธนะครับทางมหาลัยเราเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่การสร้างเครือข่ายรอบๆมหาวิทยาลัยครับรวมถึงสร้างเครือข่ายกันเองภายในมหาลัยครับให้ให้เกิดผู้นำภายในมหาลัย
ชื่ออะไรชื่ออะไรเครือข่ายนี่ชื่ออะไร
อ่ะ Green Heart ครับ
อ่
อ่
อ่า
านี่นี่ผม
าอ่า
โดย Green Heart ของเรานะครับก็จะเป็นนักศึกษาในมหาลัยเลยครับแบบร่วมมือกันนะครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่นกิจกรรมอ่า
ชอบมาก
Green School นะครับก็คือผมเนี่ยก็จะเป็นนักศึกษา Green Heart ที่จะมีเครือข่ายของเพื่อนๆในมอแล้วก็จะมีเครือข่ายกับโรงเรียนครับรอบๆมหาวิทยาลัยแล้วก็จะเป็นน้องๆแบบประถมอย่างเงี้ยครับน้องๆอนุบาล
อ๋อ
มาร่วมกิจกรรมอะไรอย่างนี้ครับ
นี่เราไปเป็นหัวหน้าแก๊งเหรอ
หัวหน้าแก๊งเด็ก
อ๋อ ใช่ครับผมเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กครับ
หัวหน้าแก๊งเด็กครับตะกี้ผมเห็นรูปฮะนี่หัวหน้า
เออ
แล้วเราก็ใช่ครับเราก็จะมีกิจกรรมในมหาลัยของเราครับเชิญน้องๆมาเราก็จะมีฐานต่างๆครับแล้วก็จะมีเหมือนละครเวทีเล็กๆครับให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้ว่าเออ
แก๊งเด็ก อ่า
เอส ดี จี คืออะไรนะการแยกขยะเป็นยังไงนะเราก็ถ้าเกิดเป็นเด็กอะครับเราไม่สามารถอธิบายแบบไปตรงๆได้ว่าแบบสีเขียวอันนี้นะสีเหลืองอันนี้นะน้องอาจจะจำไม่ได้หรือว่าแบบไม่ได้มีความสนใจขนาดนั้น
อืม
ก็เลยจะต้องมีการแบบทำละครเวทีขึ้นมาเลยครับแบบให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้ครับ
อ๋อเพื่อสร้างการรับรู้ให้กับน้องๆให้ไม่ใช่แค่จำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เช่นสีเขียวขยะเปียกสีเหลืองขยะแห้งอันนี้คือสิ่งที่เรารู้จักกันมาแต่รุ่นนี้เนี่ยเราใช้ความเข้าใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปสร้างความตระหนักรู้ให้กับน้องๆ
ใช่ครับและนอกจากนี้นะครับมอเราเนี่ยก็ยังให้ความสำคัญนะครับเรื่องการลดคาร์บอนอีกด้วย
อืม
อืม
โดยมอผมเนี่ยบอกเลยว่านักศึกษามอเราคือปั่นจักรยานกันเยอะมากครับ
อ
อืม
เหมือนตัวผมเองเนี่ยตอนแรกที่ผมยังไม่ได้เข้ามาเป็นนักศึกษา
ืม
Green Heart ผมจะขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับไปตึกนู้นตึกนี้เวลาเรียนตึกนี้ผมก็ขับไปตึกนี้ก็ขับไป
แต่ละตึกมันก็ไกลกันอยู่นะพี่พูดด้วยความจริงใจ
ใช่ ใช่ครับแต่พอมาเป็นนักศึกษา Green Heart เนี่ยผมเริ่มที่จะปั่นจักรยานแล้วโอเคผม
อ่า
ค่ะ
จะจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ที่อ่ะตึกนี้เลยแล้วผมก็จะมีจักรยานคู่ใจหนึ่งคันเนี่ยปั่นไปเรียน
อืม
น่ารักที่สุด
แทน และนอกจากนี้มอเรายังมีจักรยานประเพณีครับก็ยังไงก็เดี๋ยวรอชมได้ครับ
อ่า โอ้เดี๋ยวมีกิจกรรมอีก
นี
ใช่ครับ
่
ค่ะอันนี้ในการขับเคลื่อนดำเนินงานด้วยกันเดี๋ยวของมจทเองก็คือร่วมงานกันในในทุกชั้นปีด้วยไหมคะ
ใช่ครับในทุกชั้นปีรวมถึงศิษย์เก่าด้วยครับก็มีศิษย์เก่าที่จบไปแล้วนะครับมาร่วมด้วยอย่างเช่นเหมือนเวลาเรามี กิจกรรมปั่นจักรยานล่าสุดเลยเนี่ยเป็นวันเด็กครับแล้วก็จะปั่นไปที่ชุมชนต่างๆรอบๆมหาวิทยาลัยครับก็จะมีพี่ๆศิษย์เก่ามาร่วมด้วยครับ
อืม
อ๋อ มีพี่ศิษย์เก่ามาร่วมด้วย คือเราจะเห็นว่าทุกส่วนน่ะเราสามารถดึงมาร่วมกันได้ด้วยอุดมการณ์เดียวกันทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะอะอย่างจากภาพแผนที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของการขับเคลื่อนแล้วก้าวต่อไป
อืม
นะทางสองท่านมองยังไงบ้างคะ
คือผมว่าจริงๆเราก็คงจะต้องเน้นในเรื่องของการส่งต่อความรู้อะไรต่างๆเหล่านี้ให้กับน้องๆของเราให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
คือแต่ละปีแต่ละปีก็จะมีน้องๆรุ่นใหม่เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกกิจกรรมแพลตฟอร์มรวมทั้งโอกาสต่างๆที่เราจะเตรียมให้กับน้องๆเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะทำให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุดโดยน้องใบตองเนี่ยนะฮะ เอสซี
ค่ะ
จี Ambassador ของทั้ง Sun Thailand แล้วก็ในส่วนของมหาลัยเกษตรศาสตร์นี้ก็จะเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้นำนิสิตที่จะเข้ามาช่วยขับเคลื่อนเรื่องของความยั่งยืนให้เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมๆกับในบริบทแวดล้อมของมหาวิทยาลัยต่อไปนะครับ
อืม ค่ะ ทางอาจารย์จิมาล่ะคะ
ค่ะ ก็เครือข่ายมหาวิทยาลัยยั่งยืนเนี่ย เอ่อ เหมือนกับเป็นเพื่อนกัน แล้วก็เพื่อนเนี่ยก็ไม่ทิ้งกันใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
อืม
คะ อย่าง อย่างยกตัวอย่างปีนี้เรากำลังรวบรวมทำ best practice sharing อ่า
อ่า อืม
เพื่อนคนไหนทำดี โอ๊ย คนนี้เอามาออก เสร็จแล้วเนี่ยเรามาทำร่วมกันดีไหม จากไอ้อันที่มันเริ่มง่ายๆ มันเริ่มยากๆ มันก็จะเริ่มง่ายขึ้นเงี้ยค่ะ
อา
แล้วก็เครือข่ายก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เรา เราก็คาดหวังว่าทุก ทุกคนก็จะเห็นความสำคัญเรื่องนี้ เวลาที่มันมีแรงผลักดันเนี่ยเราต้องรีบทำ
ค่ะอ่ามาที่ในวันที่มันกำลังแบบมีแรงส่งทุกคนพร้อมในการรับรู้นี่แหละคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเสริมสร้างกระบวนการ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาถามทางใบตองและอาป๋อความประทับใจค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายมหาวิทยาลัยยั่งยืนนี้เอาถามอาป๋อก่อนเลย
ครับ จริงๆผมรู้สึกว่าเหมือนมันเปลี่ยนนิสัยเราอะครับเหมือนตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้สนใจขนาดนั้นแล้วเหมือนเราเริ่มแบบเฮ้ยคืออะไรอะสิ่งนี้คืออะไรพอเรามาเริ่มสนใจเนี่ยเราก็เริ่มเริ่มแบบหยิบหยิบเพื่อนเฮ้ยลองดูดิเนี่ยแบบจากที่ชอบใช้หลอดพลาสติกผมก็จะแบบเนี่ยหลอดยางเนี่ยพกได้
อืม อื
อ
ม
แก้วน้ำเนี่ยพกได้อะไร
น่ารักมาก
า
อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เริ่มที่จะเปลี่ยนจากแบบสิ่งหนึ่งที่ผมชอบที่สุดเลยคือแล้วก็เพื่อนผมทำตามจริงก็คือผมให้ทุกคนถือถุงผ้าแล้วทางมหาลัยก็จะแบบมีถุงผ้าแจกนักศึกษาด้วย
นี่ รับบทเป็น trendsetter ผู้นำเทรนด์เอ
ใช่ครับ
<laughs>
อ
ผมหัวหน้าแก๊งของแท้เลยครับแบบจักรยานนี่ก็คือปั่นทั่วมอ
เออ
ค่ะนะมันก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งที่อ่าโอเคมันมันสร้างได้จากสิ่งเล็กๆ
ใช่ครับ
ที่เรียกว่าพฤติกรรมแล้วก็นิสัย แล้วยังสามารถส่งต่อไปให้กับคนอื่นๆได้
ครับ
คืออาป๋อมองว่านี่แหละคือส่วนย่อยที่เรารู้สึกว่าอุ้ยนี่เราก็แบบภูมิใจมากๆนะคะใบตองล่ะคะ
ใช่ครับ
หนูรู้สึกภูมิใจค่ะ แล้วหนูก็ดีใจมาก เพราะว่าเรื่องความยั่งยืนน่ะค่ะ อย่างที่รู้กันเป็นเรื่องที่แบบว่าใกล้ตัวมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนน่ะค่ะควรให้ความสนใจ ตัวหนูก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ดำรงตำแหน่งนี้ แล้วหนูรู้สึกว่ามันจะสามารถที่จะเป็นแรงกระเพื่อมส่งต่อออกไปได้ในสังคมเรื่อยๆไอ้ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่า ดีใจจังเลยที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยดูแลโลกใบนี้ ถึงจะเป็นส่วนเล็กๆ แต่ว่าถ้าเล็กๆ หลายๆ คนมารวมกัน มันก็กลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ค่ะ
อายินดีที่จะส่งแล้วก็บอกต่อต่อไปสังเกตได้เลยถ้าเกิดเราดูภาพของน้องๆทั้งสองคนเนี่ยมองเหมือนกันก็คือสิ่งที่เราจะช่วยกันสร้างความตระหนักรู้ได้มันมาจากการทำให้เห็น
ใช่
อืม
ค่ะ
และมาจากการสร้างพฤติกรรมการสร้างนิสัยเล็กๆอันนี้ถือว่าเป็นแบบมอตโต้หรือว่าเป็นส่วนหลักที่ลงไปยังในแต่ละมหาวิทยาลัยไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ผมว่าแนวทางเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าการสร้างการรับรู้แล้วก็การที่มี change agent หรือว่าเป็น role model เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์มากกับการขับเคลื่อนเรื่องราวที่อาจจะเป็นดูเป็นเรื่องยากหรือเรื่องไม่สนุกให้ให้น้องๆเหล่านี้เขาเข้ามาร่วมแล้วสนุกมากขึ้นและที่สำคัญเราก็ต้องมีพวกกิจกรรมต่างๆเอาไว้รองรับเหมือนอย่างที่มจธทำในลักษณะนี้ก็เป็นกิจกรรมที่น่ารักของเกษตรนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมไฮไลท์ก็จะมี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
sustainable market เป็นเรื่องของการบริหารจัดการ
ค่ะ
fast fashion ซึ่งเกิดจากไอเดียของเด็กๆของเราเอง
อืมยังไงคะขอรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหนึ่งได้ไหมคะ
อาจารย์ตูนเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็จริงๆเนี่ยเรามีงบประมาณส่วนหนึ่งไม่มากนะคะที่น้องๆนิสิตเนี่ยสามารถที่จะนำเสนอโครงการด้านความยั่งยืนเนี่ยให้เราแล้วเราก็พิจารณาแล้วน่าทำจังเลยน้องๆอยาก
ของมจธก็มีฮะแบบนี้ครับ
อยากทำเรื่องเอ่อแลกเปลี่ยนเสื้อผ้ามือ
อืม
เสื้อผ้าที่ใช้
สอง
ค่ะ
แล้ว
เงี้ยค่ะอย่างน้องทริปฟลิปนะคะชื่อน้องทริปฟลิปเนี่ยก็ทำที่
อาๆ
อยู่คณะศึกษาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะแล้วก็แล้วก็ออกงานออกบูธเนี่ยตามงานที่เรามีต่างๆนะคะน้องทำจนกระทั่งเกิด
อืม
skill ที่ดีนะคะสามารถที่จะส่งต่อ skill อันเนี้ยไปไปโชว์ได้นะคะระดับอาเซียน
อ๋อไปถึงไปถึงระดับประเทศเรียบร้อย
ทีเดียว
อืมอืม
แล้ว
ใช่ค่ะ
จากจุดเริ่มต้นเล็กๆตรงนี้แหละอาจาก fast fashion ต่างๆ
ค่ะ
ครับ
นะคะอย่างมจธล่ะคะเล่าให้ฟังหน่อยอะปอ
ของมจธก็มีเช่นกันครับก็จะมีตลาดแบบนี้เหมือนกันครับแต่ว่านอกจากนี้เนี่ยยังจะมีกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆครับผมยกตัวอย่างเช่นอ่าวันลอยกระทงที่ผ่านมาแล้วกันครับทางนักศึกษาเองเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่นักศึกษาเนี่ยจะได้ทำกระทงนะครับแต่ว่ากระทงของเราเนี่ยจะเป็นกระทงแบบรักโลก
อ่า อืม อ่า
ก็คือเราก็จะไปติดต่อกับชุมชนรอบๆมหาวิทยาลัยครับเขาก็จะให้กะลามะพร้าวเรามาแล้วก็บางชุมชนก็จะให้ดอกไม้เรามาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นการที่เราได้ทำงานร่วมกับชุมชนด้วยครับ
อืม อ๋อได้ลงประสานงานร่วมกับชุมชนนะคะใบตองล่ะคะมีประสบการณ์ในเรื่องของการลงพื้นที่เออไปทำงานยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้นะคะก็เพิ่งดำรงตำแหน่งมาได้หนึ่งเดือน โอกาสทางการแสดงออกทางกิจกรรมเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีมากนักแต่ว่าส่วนใหญ่หนูจะเป็นการเน้นพูดแล้วก็การสื่อสารสร้างความตระหนักรู้แบบว่าการใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายค่ะกับเยาวชนสู่เยาวชนด้วยกันก็จะเกิด
อืม อืม อืม
impact อะไรบางอย่างมากขึ้นค่ะ
อารับบทเตรียมเป็นเอ่อ trendsetter คนต่อไป <laughs> รับมรดกจากอาป๋อมาหนูมีโครงการหรืออะไรเล็กๆที่เป็นความตั้งใจของหนูที่จะทำไหมคะ
จริงๆแล้วหนู คิมีคิดไว้นิดนึงค่ะก็คือความยั่งยืนเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของนามธรรมเนาะแต่ว่าหนูอยากแสดงนิทรรศการหรือว่าอะไรบางอย่าง
อืม
อืม
ว่าความยั่งยืนเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรให้แบบว่าทุกคนเนี่ยได้รู้จัก
อา
จับต้องได้
ว่า ใช่ว่ามันสามารถเป็นยังไงได้บ้างแล้วก็แสดงออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้นเมื่อเมื่อเราเห็นนะคะเราก็จะรู้ว่าทำไมมันถึงสำคัญนะคะ
อานะคะงั้นถ้าอย่างนั้นถามใบตองอาป๋อเลยว่าในมุมของเราเองเนี่ยในมุมนิสิตนักศึกษาอย่างเราเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้เกิดความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมด้วยเครือข่ายมหาวิทยาลัยยั่งยืนได้ยังไงบ้าง
อืม
อืมถ้าเกิดในมุมของผมนะครับผมรู้สึกว่าการที่เรามีเครือข่ายมหาลัยอะครับมันทำให้เราทำงานกันเป็นทีมครับ
อืม
ทำให้เราขับเคลื่อนกันแบบไปกันอย่างแบบมีประสิทธิภาพเพราะเรามีทีมแล้วก็ทำให้เราสามารถจับถึงองค์กรต่างๆได้ด้วยทั้งในภาครัฐและเอกชนที่จะมาช่วยกันตรงนี้ครับ
อาเป็นอีกหนึ่งพลังที่จะช่วยกันส่งเสริมการผลักดันแล้วก็ความร่วมแรงร่วมใจจากหลายภาคส่วนดึงดูดเข้ามามีภาคเอกชนภาคประชาสังคมต่างๆนะใบตองล่ะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็สำหรับหนูนะคะคิดว่าเครือข่ายมหาวิทยาลัยยั่งยืนเนี่ยก็เหมือนการช่วยเหมือนศูนย์รวมใจเนาะเหมือนเราเป็นเพื่อนกันเราช่วยกันดูแลแล้วก็การที่เรามาแชร์กันว่าสิ่งนี้ดีนำมาปรับใช้กับสถาบันนี้สถาบันนี้มีสิ่งนี้ดีนำมานำกิจกรรมมาปรับใช้กันการพัฒนาไปด้วยกันแบบนี้ค่ะหนูมองว่ามันไม่เป็นการทิ้งใครไว้ด้านหลังเราก้าวไปข้างหน้า
อืม อืม
โอ้นี่ motto ของเอส
พร้อมๆกันค่ะ
ซี จีเลยนะฮะ
อืมนะคะโอ้โหแบบสมแล้วสมเลยมงลงจริงๆนะคะ
Ambassador อืม
ใช่ค่ะอาจารย์จิมาค่ะ
ค่ะ เรื่องความยั่งยืนไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินเยอะนะคะ เอ่อ เวลาที่เรารวมตัวกันเนี่ย เราจะรู้ว่ามี best practice หลายอันที่สามารถจะทำได้เลย
ค่ะ
ลงมือได้เลย โดยที่เราไม่ต้องรอของงบประมาณ หรือไม่ต้องคิดเยอะนะคะ อย่างที่น้องบอกเรื่องแปรงฟัน อย่างเงี้ย เอ่อ แปรงยังไงให้ ให้ยั่งยืนนะคะ แล้วมันก็ไปที่วิถีชีวิตอีกเยอะมากนะคะ มัน มันรวมทุกเรื่องที่เรา ที่เราอยู่ใน ในโลกใบนี้
ค่ะ
เวลาทำเรื่องนี้จะรู้สึกเลยว่าความหวังเรื่องความยั่งยืนเนี่ย เราให้กับคนรุ่นใหม่ได้ แต่เราต้องฟังเขาว่าเขาอยากจะทำอะไรนะคะ แล้วก็ให้เขาทำตามที่เขาต้องการ
ค่ะอ่าสุดท้ายนี้ค่ะทางรองรัชชค่ะ
ครับ ผมว่าจุดยืนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะที่ได้รับนโยบายมาจากท่านอธิการบดีจงรักวัชรินทร์รัตน์ก็คือเราจะขับเคลื่อนความยั่งยืนผ่านน้องๆนิสิตของเรา แล้วเรายังยืนยันจุดยืนนี้แน่นอน เพราะว่านี่คือโลกของน้องๆในรุ่นต่อๆไปครับ
เขาคือคนที่ต้องดูแลโลกใบนี้ต่อจากพวกเรานะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าในความยั่งยืนที่เกิดขึ้นเหมือนที่น้องใบตองบอกมันเหมือนเป็นรูปธรรมนะคะคุณผู้ชมมันเหมือนเป็นนามธรรมขออภัยแต่เราสามารถทำให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
อาศัยเวลาหน่อยค่ะแล้วก็ความเข้าใจในเครือข่ายอย่างที่บอกกันไป งบประมาณไม่ต้องมาก แต่เราสามารถขับเคลื่อนได้เลย ซึ่งเราจะเห็นว่าในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนในประเทศไทย ไม่เพียงแต่ว่าเกิดการแลกเปลี่ยนกันและกันเท่านั้นทั้งความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในการพัฒนาเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน แต่นี่ทำให้เกิดการผลักดันในการปรับตัวทั้งในภาคการศึกษาและสังคมอย่างแท้จริง
อืม
วันนี้ขอบพระคุณทั้งสี่ท่านที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ ขอบพระคุณค่
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณสวัสดีค่ะ
ะ คุณผู้ชมคะจากนครฮีลใจค่ะ เราไปกันในไทยประดิษฐ์คิดเก่งนะคะ นั่งนานๆติดกันหลายชั่วโมง หลายท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ปวดหลังกันบ้างหรือว่าสะสมให้เป็นกลุ่มออฟฟิศซินโดรมกันได้นะคะ ด้วยชีวิตประจำวันค่ะ โดยเฉพาะผู้สูงวัย พอใช้ชีวิตด้วยท่านั่งเป็นหลัก มันจะส่งผลให้เกิดแผลกดทับบริเวณก้นกบหรือกระดูกเชิงกรานได้ง่ายกว่าคนทั่วไปค่ะ ด้วยเหตุนี้ค่ะทีมนักวิจัยจากภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คิดค้นเบาะรองนั่งที่มีลักษณะพิเศษ คือมีความเว้าเข้ารูปทรงของการนั่งได้อย่างเหมาะสม ช่วยกระจายน้ำหนักขณะที่นั่งบนวีลแชร์หรือเก้าอี้ในการทำงาน ลดปัญหาแผลกดทับและปัญหาอื่นๆออฟฟิศซินโดรมจากการนั่งนานๆได้ นวัตกรรมนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในไทยประดิษฐ์คิดเก่งค่ะ